เรืองกิจเนี่ยก็สั่งให้เร่งสอบนะคะ เหตุผลที่น้ำปูนตกใส่รถจนแตกกระจายแล้วก็สั่งให้หยุดงานเจ็ดวัน
สวัสดีเพื่อนเอฟซีที่น่ารักทุกคนครับ
วางแนวทางในการป้องกันเพิ่มเติมด้วย
เพื่อนช่าง วันนี้ผมจะมารีวิว
แล้วก็ให้จัดทำสมุดพก ถ้าเกิดเหตุซ้ำจะแบล็คลิสต์แล้วก็จะไม่ให้ประมูลงานเพิ่มอีกแล้วค่ะ
ซ่อมทีวี ยี่ห้อนี้นะครับ
ไอ้สายสีชมพูเขาเรียกว่าอะไรนมเย็น
น้องนมเย็น
รอบก่อนรุ่นพี่เก๊กฮวย
เก๊กฮวย
เก๊กฮวยสีเหลือง
นี่ชินกันไปหมดทั้งเมืองแล้ว
International
เออก็ถึงได้บอก
กลัวมากเลยทีเนี้ย
รุ่น
น่ากลัว
มันจะเกิดเหตุ
ดี แซด สองหนึ่งศูนย์
โอ้เกิดเหตุวนครบทุกสายไม่ได้นะฮะ
สี่ห้า
พี่วิวโปรดิวเซอร์บอกว่ารอบที่แล้วสีชมพูนมเย็นก็ล้อหลุด
ลูกค้าแจ้งว่า
ที่ล้อหลุดใส่พี่แท็กซี่ไง
อ๋อเคยเคยมาแล้วเหรอ
เออแล้ววันนี้น้ำปูนลองนึกภาพว่าถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์อะ
สีไม่ออกนะครับ ออกเป็นสีเขียวสีม่วงสีอะไรไป
ตายเลย
ล้มตาย
สีไม่ผสมกัน
ตายตรงนั้นนะฮะ
เลย
แล้วมันสูงนะ เป็นสิบสิบเมตรนะ
เดี๋ยวผมจะ
จากด้านบนลงมาเนี่ย
หลังคารถยังแตกนะภาษาอะไรกับหัว
เปิดฝาสูบมันออกมานะครับผมได้มีผมได้ทำการ
คุณผู้ชม
อืม
เนี่ยของเก่าที่
ถอดน็อตออกหมดแล้วแหละครับเดี๋ยวเราจะมาดูกัน
อยู่ๆวิ่งวิ่งแล้วล้อหลุดมาใส่แท็กซี่น่ะ
ก็สายเดียวกัน
เออยังจำได้นั้นรัฐมนตรีมาเอาตังค์ให้สุดตัวเออ
ครับอ่ะคุณผู้ชมครับบ้านเราประเทศไทยอะไรก็ได้เนาะต่างชาติชอบมาเที่ยวเนี่ยกัญชาเสรียิ่งดีใหญ่เลยจะพีกี่โมงก็ได้
นี่ครับ มัน จะเป็นแบบนี้
จะพีที่ไหนก็ได้ แล้วเมื่อช่วงตีสามที่ผ่านมาฝรั่งชาวออสซี่พีกัญชาไปสองมวนฮะพีเสร็จปุ๊บช่วงตีสามอารมณ์มันเคลิ้มลงไปเล่นน้ำที่หาดจอมเทียนปรากฏว่าจมน้ำอาการโคม่าครับ
ดูนะครับนี่ ของเก่าทั้งนั้นเลย มันเอามาดัดแปลงตัดใส่นะครับนี่ ซื้อของเก่ามาใส่ เราจะมาซ่อมจุดนี้นะครับ
ตาม
จุดนี้
ตาก็ เหลือกแล้วค่ะตามตามตาม
ตรงตูดหลอดเนี่ยนะครับตรงตูดหลอด ไม่ใช่ด้านล่างนะครับไม่ใช่ด้านล่างนี่ตรงตูดหลอดนี่
ฝรั่งกำลัง
จุดรวมสีมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ
โอ้ยสภาพคือยังไม่ตายนะ
เดี๋ยวผมจะ
หายใจรวยรินพลเมืองดีเนี่ยช่วยกันนะครับปั๊มหัวใจยื้อชีวิตเอาไว้ได้
อาการนี้น่าน่าจะเอ่อ เขาเรียกอะไรเขาเรียกว่า
อุ้ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตีสามกว่าๆเวลานี้ใครเขาลงเล่นทะเลกัน
ตะกั่วมันร่อนออกนะครับ ตะกั่วมันร่อนออกเดี๋ยวผมจะทำการ
หนึ่งคือไปเล่นสองตัวคลื่นมันแรงคุณเห็นเมื่อสักครู่นี้ เพื่อนนี่ช่วยกันเนี่ยฮะทำ
เฮ้ย
ซี พี อาร์ นะครับ แล้วก็ผายปอดนะ
ถอดออกมาบัดกรีนะครับ
ยังไม่
ตาลอย
ไล่ตะกั่ว
ตายยังไม่
ยัง
ใหม่
ตาย
ยังไม่เสียชีวิต
แล้วเขาไม่กระพริบตาเลยอะ
ยังยังเอาชีพจรกลับคืนมาได้ แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทราบชื่อนะครับคุณผู้ชม คือลอยมัลคอมเอลเลสเป็นชาวออสเตรเลียนะครับจุดเกิดเหตุคือชายหาดอยู่ตรงข้ามซอยจอมเทียนสิบเอ็ดอยู่ในพื้นที่อำเภอบางละมุงของชลบุรี
เราไม่ต้องเปิดไฟนะครับไม่ต้องลองนะไม่ต้องลองเครื่องนะ เพราะเรารู้จุดอยู่ว่าจุดไหนมันเสียนะ
ชาวต่างชาติชาวออสซี่คนนี้เป็นฝรั่งอายุ ห้าสิบแปด ปี คนออสเตรเลียพลเมืองดีก็ช่วยขึ้นมาบนฝั่ง เจ้าหน้าที่เนี่ยมาถึงตอนนั้นหายใจรวยรินแล้วแต่ก็ปั๊มหัวใจจนชีพจรกลับมาแล้วก็เคลื่อนย้ายไปโรงพยาบาลทีนี้เนี่ยได้ข้อมูลจากภรรยาของเขา
เห็นหรือเปล่าไม่รู้ มันร้อนจัดนะตะกั่วมันเลยร่อนออก
ว่า สามีก่อนจะลงไปเล่นน้ำตีสองกว่าเสพกัญชาไปสองมวนนะ
หาอะไรอ่ะ ตะกั่วมันร่อนออก
ลอยเสพกัญชาจนลอย
เออแต่ว่าลงทะเล
แต่ว่าไม่ลอยทะเลนะ
ลงแล้วจะจมเอา
จม เออ
เกือบเอาชีวิตไม่รอดฮะคือเขาบอกว่าหลังจากที่เสพไปสองมวนเนี่ยบอกเมียว่าจะไปวิ่งออกกำลังกายคือถ้าเกิดว่าลงเล่นน้ำ
เห็นหรือเปล่า
ลอยเข้ามา ตีสามใครเขาเล่นน้ำที่หาดจอมเทียนคุณผู้ชม
ไม่น้องทีมตีสามก็ยังเออ
ลงตะกั่วใหม่นะครับ ทางนี้ตะกั่วมันล่อนออก
คนเขาก็ออกไปช่วยเหลือเช้ามืดนี่แหละในพื้นที่ชายหาดแต่จู่ๆเนี่ยวิ่งอยู่บนหาดทรายดีๆแล้วก็ปรีลงทะเลไปเลยไม่นานจมหายไปต่อหน้าต่อตาของคนนะครับด้วยความตกใจเนี่ยพี่ปนัดดาก็รีบตะโกนร้องขอความช่วยเหลือแล้วก็มีพลเมืองดีอายุ
เรียกว่าลงตะกั่วใหม่นะครับ เพราะว่าตะกั่วเก่ามันล่อนของจีนก็เป็นแบบนี้แหละครับ
ลงทะเลว่ายน้ำไปช่วยลอยเอาเข้ามา
มัน เอาตะ ใช้ตะกั่วก็ตะกั่วโหลโหล
นำร่างกลับขึ้นมาได้เบื้องต้นเนี่ยแม้จะมีชีพจร
ประหยัดต้นทุนของเขาไปนะครับ หาซื้อมาตามร้านนี่แหละครับเครื่องละยี่สิบบาทสามสิบบาทแล้วก็ไปประกอบเอาใหม่
โรงพยาบาลแล้ว โผล่หน้าต้องหมอต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเลยครับไม่รู้ว่าจมน้ำไปนานหรือยัง
เอาตัวโน่นใส่ตัวนี้มาใส่
นะคะ
พอเครื่องติดขึ้นมาก็
แต่ความตกใจหลัง
ไม่มีคุณภาพอะครับ
ทะเลไหลออกฝั่งออกไปหมดเลย
เอาแต่ปริมาณคุณภาพไม่ต้อง
เฮ้ยพูดอย่างนั้นไม่ได้นะเธอเป็นนางเสรี
มันก็ดูได้หลายปีอยู่นะครับนี่ผมมองว่าดีกว่าจอแบนอีก ไอ้พวกจอแบนนั่น สามปีสี่ปีก็ไป แต่พวกนี้มันอยู่ได้นานอยู่อยู่ได้ประมาณสัก ห้าหกปีแล้วนะ
รับการไปเยือนของนกนางนวลไบรตันแต่ปรากฏว่าหงแดง
สังเกตให้ดีนะครับอย่าให้ตะกั่วมันติดชนกัน ลายปิ้น ให้ลายปิ้น ลง อย่าให้มันชนกัน ไม่งั้นมันจะช็อตเอานะครับ มันจะมีทรานซิสเตอร์อยู่หนึ่งตัวสองตัวสามตัว ควบคุมสีอยู่นะครับเออ
ยิงหงแดงนำไปก่อนเลยจากนั้นมางานงอกเลยนะ
ขาทรานซิสเตอร์สามตัวเนี่ย ตะกั่วมันล่อนออก เราก็ลงตะกั่วใหม่
ครึ่งหลังเนี่ยหงแดงมีโอกาสที่มากมายเหลือเกินครับ โอ้โห และที่สามสิบเนี่ย
ขอบคุณ
แล้วก็รอลุ้นลูกหนึ่งอ่ะ ที่ก็บอก
ไม่ได้ไป ไม่
งานนี้ไปสองประตูต่อ
ค่ะ
ที่ สามารถแข่งกันดูได้เสมอกันไปวันกระชับมิตร ส่วน
ใช่ ไม่เป็นไรนะจะลงเลย ก็ลง
มันร้อนจัดตะกั่วเลยร่อนออก
เอาขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ทำไมอ่ะ
เอาเป็นแนวทางนะครับเพื่อนช่าง
ค่ะ ชนะชนะ
ใครที่ เป็นอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาครับ ขาออกมาก็ทำได้เลยแต่คนที่กำลังหัดใหม่ฝึกใหม่ ก็เอาดูเอาเป็นแนวทางนะครับ งานของท่านจะ
ไม่เป็นไรพี่บอลเพราะว่าวันนี้จริงๆอยากได้
ได้รวดเร็วขึ้น
อ่า นะคะ เออ เขาบอกให้กับลิเวอร์พูลที่ ชนะแล้วก็ขึ้นเป็นจ่าฝูงไงพี่ต้น
จริงใจของคุณ
คนเขาที่เก่งๆอยู่แล้วก็ คอมเมนต์ใต้โพสต์ ได้นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปได้ แนะนำติเตือนอะไรก็ว่ากันไปครับ คนที่เขาเก่งอยู่แล้วนะ คนที่เขากำลัง ฝึกใหม่น้องๆที่เรียนจบมาใหม่ๆนะครับเอาเป็นแนวทางนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้มากก็ ไม่มากก็ไม่น้อยก็มากนะครับการทำเป็นแนวทาง
ส่วนคุณผู้ชมท่านใดอยากจะบำรุงสุขภาพนะคะดื่มคอลลาเจนที่วันเล็กชนิดเนี่ย ซื้อเอาไว้แต่ตอนนี้ก็หมดแล้ว
ลงตะกั่วแล้ว ลงตะกั่วใหม่เราก็ทำความสะอาดกันหน่อยนะครับ
ครบรอบ
เผื่อว่ามันจะ
ที่เกิดมาที่หลายคนจะเคยเห็นนะครับออรินจิเนี่ย
เผื่อเรามันชนกันเรามองบางทีเราก็มองไม่เห็น เราก็ทำความสะอาดซะหน่อย
ซูเปอร์คลีนไทม์ได้เลยค่ะที่เบอร์แบรนด์เอเจ
ใช้ไขควงแบนนี่แหละครับขูดขา บางครั้งเราก็ ด้วยความเผลอเลอ อาจมันขามันอาจจะชนกัน มันทำให้งานเราเสียหายได้นะครับ คนไหนที่เขาเก่งอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ เขามอง อาการเครื่องเขาก็รู้เลย ว่าอ๋อมันเสียจุดนี้จุดนี้จุดนี้ คนไหนที่เขาเก่งอยู่แล้วนะ คนไหนที่ น้องๆที่ เริ่มใหม่ก็ ดูเป็นแนวทางนะครับ ผมเช็คดูไม่มี ขามันชนกันหรือเปล่า
ใช้นิดเดียวปากสะอาดมาก รักเดียวใจเดียวเรียนไหม
ไม่แน่ใจก็ เราก็ เอาให้ชัวร์ๆนะครับ โอเคครับ เราก็ ใส่ตูดมันเลย สายก็ เนี่ยแดงหมดอ่ะเห็นไหม บวมหมดเลย
ช่วงนี้
ร้อนจัด
ดูเรื่องของเงิน ที่เขาติดหนี้เนี่ยครับติดหนี้ก็คือเป็นดาราตลก แล้วเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งครับเอาป้ายเนี่ยครับไปแขวนนะครับในห้างสรรพสินค้าเพื่อทวงเงินของเจ้าหนี้ครับคือมีป้ายแขวนนะอยู่ที่หน้าห้างด้วยแล้วก็ในงานด้วยนะครับคือเนี่ย ลองลองนึกภาพว่าในห้างสรรพสินค้าเนี่ยเขาจะมีลานโปรโมชั่นใช่ไหมครับที่เหมือนกับว่าอาจจะมีแบรนด์ร้านขาย ผู้หญิงคนนี้ครับเอาป้ายมาทวงความได้โปรดเมตตาคืนเงินค่าสินค้าให้เราด้วยเถิดนะประมาณสองแสนกว่าบาทสำหรับบางคนอาจจะไม่เยอะแต่สำหรับครอบครัวของเรามันคือลมหายใจของชีวิตนะครับเรื่องของเรื่องเนี่ยคือเจ้าของเนี่ยร้านสินค้าคือแบรนด์
จะลองเสียบไฟดูนะครับ
มา
ว่า
ตกลงกันก่อนนะว่า
มันเป็นยังไง
โคดองให้ก่อนหนึ่งรอบเขาถึงจะเอาถุงเนี่ยมาขายในแบรนด์ของตัวเองแล้วคุณจะนำเงินที่ขายได้มาจ่ายให้กับเพื่อมามาทำยอดขายต่อมันเหมือนกับเป็นข้อตกลงทางธุรกิจแต่มันตรงที่ว่า
ไฟมันออกแล้ว เอ วี ขึ้น เอ วี แล้ว ขึ้นระบบ เอ วี แล้ว
ตั้งแต่แรกเลยคุณผู้ชมคะเจ็ดมีนาคมปีที่แล้วค่ะ หนึ่งร้อย
เอ วี
ในราคานะ
เดี๋ยวผมจะ
หลัง
เสียบกล่องเข้านะครับเอากล่อง
มาจนกระทั่ง
กล่องสัญญาณเข้า
แปด สี่ สี่ร้อยบาท เขาได้ทวง ตลอด
จะมาดูภาพว่า
เป็นที่มาว่าต้องถูกเอาป้ายไปทวงถึงหน้าห้างสองวันติดเลยคือ
สีมันออกยังไง
ยี่สิบเก้า สามสิบมีนาคมที่ผ่านมาเพราะว่าอยากจะขอความเป็นธรรมกับสื่อด้วยเนื่องจากว่าตอนนี้ลำบาก
สีมันออกครบทุกสีเลยนะ
ขาดเงินทุนไปซื้อของมาค้าขายหลังจากเราต้องสูญเสียออเดอร์จากลูกค้าของเราอีกจำนวนมากค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้ ถูกด้วยเดินทางไป
มีสีมีเสียงหรือเปล่า มีภาพมีเสียงไหม มาดูกัน นะ ออกมาแล้วครับสี ใช้ได้แล้วครบทุกสีแล้วครับ น้ำเงินเขียวแดง เจ็ดสี ครบแล้วภาพสวยครับใช้ได้ ใช้ได้ เสียงมีนะครับ
ใช้คืนกันเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมประสบปัญหาเรื่องการเงินมาอยู่แล้ว
เคมาสเตอร์หลังจากที่ถูกออกหมายเรียกเป็นรอบที่สามนะคะจับตารอดูนะคะ
โอเคใช้ได้ครับ
ค่ะ ส่วนเก้าโมงเช้า
ช่วงเก้าโมงเช้าค่ะก็จะเป็นทนายความของ
อืม
ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ
โจ๊กเนี่ยก็จะบุกไปยื่นหนังสือสน.เตาปูนนะคะทวงความยุติธรรมกับบิ๊กโจ๊กหลังจากที่
สีก็จะออกครบทุกสีนะ
ดีเอสไอก็ยืนยันว่าจะรับคดีส่งต่อปปชพิจารณานะคะยืนยันว่าตำรวจเนี่ยไม่มีอำนาจออกหมายเรียกหรือว่าหมายจับ
สีก็ใช้ได้ครับสวย มันสะท้อนแสงนะครับ แสงแดดสะท้อนเข้ามามันเลย ภาพเลยไม่สวยเท่าไหร่
พร้อมกับประกาศเอาผิดคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนที่ทำให้ลูกความเสียหายด้วยนะคะ
แสงแดด
อืม
โอ้วันนี้มีความเคลื่อนไหวกันเยอะนะคะต้องติดตามค่ะ
ใช่ค่ะ หวังว่าวันนี้จะมีแต่ความจริงนะ
โอเคครับใช้ได้แล้วครับ
เพราะว่ามันก็ April Fool Day ด้วยนะออม
คงไม่มีใครมาหลอกกันอย่างนี้ใช่ไหมหนึ่งโดยเฉพาะเรื่องใหญ่ๆแบบนี้นะคะ
เอาเป็นแนวทางนะครับเพื่อนช่างทุกคน ใครเข้ามาดู
ใช่ค่ะอ่ะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราจะพักกันสักครู่คุณผู้ชมค่ะ
โพสต์นี้ก็ขอให้
ช่วงหน้ามาติดตามเรื่องนี้กันสักหน่อยแก๊งลิงเกเรที่ลพบุรีเอาอีกแล้ว
ถูกหวยครับวันนี้วันที่หนึ่งมีนานะหกเจ็ด
โอ้โหมี
ขอให้ถูกหวย
เออ
ข่าวมาต่อเนื่องตลอดเลยแต่คราวนี้คือบุกขึ้นรถกระบะแล้วขโมยมะม่วงที่เขาเป็นอย่างนี้คุณผู้ชม
รวยเบอร์กันทุกคนจ้า คลิปนี้ก็คงจะจบลงเพียงแค่นี้นะครับเพื่อนๆ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์จ้าไปแล้วครับ
โอ้ ใส่ลังเป็นแบบนี้ค่ะขโมยไป
ช่างบ้านนอกช่างหอยครับผม
หมดเลยนะ
ค่ะเออบางคนก็
เออ
จบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ
โอ้โหมาไป เจี๊ยบเจี๊ยบเลย
บ๊ายบายไปแล้ว
ช่วงหน้า ค่ะ